ประเด็นสำคัญท่านจะพูดไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะวันนี้ทั้งวันท่านที่คณะวิทยากรจะนำเสนอเนี่ย หลายประเด็นสุดท้ายเวลาที่ท่านลงพื้นที่ กำหนดมาแล้วว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ คนที่สองทีนี้ก็คือกองทัพ กองทัพก็มีครูกอครูขอครูคอเหมือนกับพวกเรา เวลาลงพื้นที่ครูคอก็จะมีพวกท่าน แล้วก็ครูคอของกองทัพจากมณฑลทหารทหารบกที่ยี่สิบหกนะครับนะ กองทัพจะพูดเรื่องเดียวคือผลงานของรัฐบาลและผลงานของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมื่อวานได้คุยกับทางกองทัพแล้วนะครับเขาก็จะพูดตามแผ่นพับแผ่นเดียวจะไม่ออกนอกเรื่อง อ่ะทีนี้ช่องทางที่สามคือกกต กกตก็มีครูคอครูขอและครูคอเช่นเดียวกัน ครูคอของกกตเนี่ยก็จะพูดเรื่องเดียวนะครับคือกระบวนการขั้นตอนของการออกเสียง กากบาทกาอย่างไรบัตรออกเสียงจะมันจะมีลักษณะอย่างไร และก็อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้กฎหมายการออกเสียงประชามติ เพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราลงพื้นที่เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สามลงพื้นที่นี่ทหารพูดไม่เกินสามสิบนาที กกตพูดไม่เกินสามสิบนาที หลังจากนั้นก็จะเป็นประเด็นคำถามที่ชาวบ้านอยากถามพวกเรา ถามอย่างไรพวกเราตอบอย่างไรที่จะไม่ผิดกฎหมายการออกเสียงประชามติ เดี๋ยวท่านปอใหญ่จะนำเสนอเทคนิคลีลาวิธีการนะครับนะ อาทีนี้มาดูช่องทางที่สี่ที่พวกเราประชาชนจะได้รับความรู้ คือสภานิติบัญญัติแห่งชาติคือสนช สนชไปจัดเวทีที่บางจังหวัด ซึ่งในงานนี้สนชได้มอบหมายให้ ให้ครูขอเนี่ยของมหาไทยเนี่ย นำเสนอ ประเด็นของสนชด้วยคือคำถามพ่วง เพราะเวลาที่เขาถามคำถามพวกนี้ปอใหญ่จะบอกเทคนิคพวกเราพูดยังไงคำถามพ่วงนะครับนะอันนี้คือเป็นประเด็นช่องทางที่ห้าทีนี้คือช่องทาง ผ่านแอปพลิเคชัน ในเอกสารที่แจกในวันนี้ ท่านเปิดดูนะครับมันจะมี คิว อาร์ Code ท่านเปิดดูเอกสาร ดูสิครับมีแผ่นพับที่ที่แจกให้นะครับนะ คิว อาร์ Code นี้พวกเราสามารถที่จะสแกน ใส่สมาร์ทโฟนของพวกเรา เสร็จแล้ว มันก็จะสามารถเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชัน ฉลาดรู้ประชามตินะครับนะ ซึ่งจะทำให้ สามารถที่จะอธิบายคำถามต่างๆสาระสำคัญ ซึ่งในในหน้านี้ทุกคนเปิดเปิดดูดูสิครับ ทุกคนเปิดดูครับ ท่านมีสมาร์ทโฟนถ้าเกิดว่าระบบ Android นี่ก็สแกนเข้าไปเลย มันก็จะสามารถเปิด แอปพลิเคชันตัวนี้ได้ ซึ่งในแอปพลิเคชันตัวนี้ เนื้อหาก็คือ สาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีทั้งเป็นภาพการ์ตูนข้อความสั้นๆก็มี หรือว่าทั้งฉบับก็มี การออกเสียงประชามติ ขั้นตอนง่ายๆรวมทั้งหน้าตาของบัตรออกเสียงเป็นอย่างไร ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ บัตรเลือกตั้ง มันจะแบ่งเป็นสองตอน ตอนแรกเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ถ้าเห็นชอบก็จะมีช่องเห็นชอบด้านซ้ายมือ ไม่เห็นชอบก็ด้านขวามือนะครับนะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งของบัตรออก